ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบอกฟุตนะครับผม สองอะนะ โอ้ ไม่กดติดตามต้องกดติดตามนะถ้าคนไม่กดติดตามคุณคุณ กดติดตามนะเออกดติดตามเลยใช่กดติดตาม สิ้นปีนี้ต้องถึงหนึ่งพันซับนะทุกคน อย่าลืมกดติดตามด้วยกันล่ะ ผมจะทำให้ทุกคนนั้น ทำไม่ได้ที่สุดแล้วเท่าที่ผมทำได้นะทุกคน เราเริ่มจากว่าตัวแรกก็ผมให้ที่ก่อนนั้นผมไปซื้อขายมาแล้วไง แล้วก็ทำการรับ quest Warden ไม่รู้ quest Warden มันเกิดไหมถ้ามันเกิดผมก็ย้าย อ๋อย้ายแหละ ตามด้วยการหาตังค์สิ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะแล้วสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ จะเอาเป็นอีเวนต์ก็ได้ สามารถคอมเมนต์มาได้ คนดูอาจจะขึ้นแต่ผู้ติดตามไม่ขึ้น ใครไม่กดติดตาม สิ้นปีนี้เดี๋ยวเราจะถึงพันซับด้วยกันนะผม โอ้ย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  เต็มครับ โอเคทุกคนผมตายเลย อะไรมันสิ ไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวเราจะไป ขอ อืมบีมามา เดี๋ยวเราจะไปทำค่ะ ไม่สิเดี๋ยวเราจะไปทำดาบแชงคูตรง เชือก จากแรก เกลือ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  สไปเดอร์ผมมี สุดได้นะ โอ้เหมือนว่าฟองคอนจะขายผมแล้วก็มีผลควันขายผม ผมไม่แนะนำให้ซื้อ ให้เราไปที่เกาะลิงครับผม เออเราช้าผมเราช้า ปุ่มที่หนึ่งนี้ ไม่ต้องเรียงก็ได้ผมไหนก็ได้ ปุ่มที่สองเราจะ นี้อ่ามันจะมีปุ่ม ปุ่มที่สามจะอยู่ที่เกาะ มันจะ เราจะเรียงไหนก็ได้ ปุ่มที่สามจะอยู่ตรง นี้น้ำตรงต้นไม้ เนี่ยผม โอ้ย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  ถึงที่สี่ผม จะอยู่เกาะ นี่ผม จุดที่ห้าก็จะอยู่ตรงนู้นนะตรงนู้น อลังการงานสร้างมาก โอ้ปุ่มที่ห้าจะอยู่ ตรงนู้นนะตรงนู้น หลังจากนั้นเราไปที่รับเฟสผม ผมพลังงานผมก็จะหมดแล้วนะ ความจริงผมเนี่ยไม่ต้องแบบอะไรก็ได้นะ โอเคนะผมแล้วหลุมก็จะออกลงยากหน่อยผมโชคดีลงง่าย แล้วเราก็จะเจอกับทอสนะผมแล้วเราก็ทำการออกไปจากที่นี่ เออ มาติดจัง เอาทอสเนี่ยไปเกาะที่ทะเลทรายนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องทะเลทรายอยู่ไหนนะ มันอยู่ตรงข้ามกับเกาะบาร์กี้นะ ไปมามาอยู่ได้ยังไง แต่ได้ให้เราเห็นบ้านเอียงๆอยู่ ให้เข้าไป โอ้ยบักอาควมเอ้ย เขาฆ่าผมเนี่ย มันก็จะหายไปนะ สีหน้าของผมอะ ขี่ไปเย่ เด็กเวรนี่มันเขาทำผมนะ ไปเลย ฝากไว้ก่อนเถอะ ว้าวทุกคนไม่ทำใหม่เดี๋ยวผมตัดไปเลย ให้นอกหลังจากที่ผมมาถึงแล้ว ให้เริ่มก่อนนะผมใส่มันเข้าไปไม่ใช่ผมให้เราเดินเข้าไปมันจะเห็นว่าหวัดดีผมใครจะไม่เจอแสดงว่าคุณมาผิด มันก็เข้าไม่ได้ให้เรามาเผาผมไป รอแป๊บนึงครับเซฟ เราก็ต้องเอาน้ำ หลังจากนั้นเราก็ต้องไปที่เกาะหิมะเอาหิมะหิมะ หิมะน่าจะอยู่ตรงข้ามกันหนูน่าจะตรงนี้ พอหลังจากนั้นก็ ผมลืมบอกไปว่าของ อ่า มาใส่น้ำ คนที่อยู่ข้างบ้านนะผม เนี่ยคนนี้นะ แล้วก็ แล้วก็ไปหาน้องครับผมน้องชาย น้องเนี่ยจะอยู่เกาะ มีอีกเยอะนะ พูดเลยเยอะครับผม หลังจากที่เราฆ่าเสร็จแล้วให้เรากลับไปที่เกาะ บาร์กี้นะผม ผมเป็นน้อง เฮ้ย หลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะให้ไอ้นี้มาหน่อยแล้วเรากลับไปที่เกาะหลังจากนั้นเรากลับมาเราก็จะ มีรูปนี้ขึ้นนั่นนะคะแปะแปะเลย ทีนี้เราก็จะ ลอยของมัน และแทงเกิดทุกคน ที่สองใช้ที่แคบ อย่างยาก ขึ้นขึ้นไป ไม่ไม่โดน แล้วทุกคนผมลงตอนไหนอ่ะจริงๆ ผมเล่นไม่เก่งนะทุกคน ต้องขออภัยด้วย เล่นเวลาเล่นไม่ค่อยถนัด มันเกมแหละ หลังจากนั้นที่เราฆ่าเราก็จะได้ ดาบ Saber มาทำดาบ Saber เขาฆ่าให้นะ มันก็จะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเนี่ยก็ทำมัน เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายนะโอ้โหดีมีคนใจ ว่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่